ตามมากัด กัดดูครับตัวนี้กัดไม่โดนนะ ลองย้ำดูครับ หมายแรกก็เอาเลย แล้วก็หายไปเลยครับ ตรงนี้มีของดีครับปากช่องท่อครับตรงนี้ โอ้โห วิ่งมาคาบเหยื่อเฉยๆอย่างนั้นนะครับเห็นในน้ำเลยครับตัวนี้ อุ้ยหลุด ใสสวยครับ หลุด น้ำมันใสนะครับเห็นวิ่งมาคาบเหยื่อนิ่มๆเลยครับตัวนี้ อ่อนมากครับอ่อนมาก อ้าวโดนแล้วครับโอ้โหกัดดีจริงๆ โอ้โห เหมือนมันมารวมจุดอยู่ตรงนี้นะครับหลายตัวเลย กัดตั้งแต่หมายแรกนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยลากมาหลุดข้างหน้าเนี่ยไซส์ใหญ่ครับไซส์สวยเกือบโล ได้ไซส์เล็กมาแทนครับไซส์ปลาเค็มโอเค ครับผม กัดดุเดือดครับตรงนี้นะครับ กัดเป็นกบยางแก้คันจิ๋วนะครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เราคัดไซส์ครับไซส์ใหญ่เราไม่เอาเราปลาเค็ม โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกัดดุเดือดจริงๆครับตรงนี้กับกบยางแก้คันจิ๋วครับผมสุดยอดมากครับ